ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวที่ปรับสมดุลอย่างแมรี่เบลกับยูฟี่แว่นกันเนาะ ส่วนอีเวนต์ของ ไออีเวนต์การจะลองปรับปรางครั้งที่ 6 เนี่ยเดี๋ยวไว้ไลฟ์สดละกัน โอเค เราจะมาพูดถึงตัวละครทั้งสองที่ผมมีใน ID กันเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เราจะมาดูตั้งแต่คนไหนก็ดี เอาแมรี่เบลก่อนแล้วกัน เพราะว่าแมรี่เบลผมปั้นสุดมา แมรี่เบลเนี่ยคือ โดยรวมคือดีมากในความรู้สึกนะ เท่าที่ทดลองเล่นนอกรอบแล้วก็เท่าที่ดูจาก skill ผ่านๆมาแล้วเนี่ย ถือว่ามันทำให้ผมกระจ่างมากขึ้นเว้ยว่า ไอ้ที่พวกเพิ่มพลัง skill ทั้งหลายอ่ะ ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่ามันเพิ่มแค่ skill Nightmare Flame เว้ยแต่จริงๆอ่ะมันเพิ่มทั้ง skill นักบิน แล้วก็ไอ้ skill Nightmare Flame ด้วย ก็คือมันเหมารวมอ่ะคำว่า skill คือเหมารวมทั้ง skill นักบิน แล้วก็ skill ที่เป็น skill Nightmare Flame ที่ว่า กวาดศัตรูด้วยพลังโจมตีคูณกี่เท่า มันจะเพิ่มกี่เท่าตรงนั้นแหละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ผมกระจ่างมากขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวแมรี่เบลโดยรวมกัน อย่างแรกเลยเลือดเพิ่มขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าคิงส่วนใหญ่บอบบาง ก็แต่ก็แนะนำว่าอย่าเอาคิงไปบู๊เยอะแบบไปบู๊ซักประชิดอะไรอย่างเงี้ยยกเว้นแต่คุณจะมีตัว sup อย่าง แจกพรางตัวหรือว่าล่อเป้าเงี้ยก็ยังพอเอามาทำอย่างนั้นได้ ส่วนการโจมตีระยะไกลอ่ะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เพราะว่า ผมเคยทำคลิปทดลองให้ดูแหละในคลิปที่แล้วนะว่า มันมีพลังโจมตีแค่900กว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีพลังโจมตีทะลุ 1,000 ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดี ยิ่งพลังโจมตีเยอะก็ยิ่งโจมตีได้แรงขึ้น ยิ่งโจมตีศัตรูกำจัดศัตรูได้ง่ายขึ้น ก็เป็นผลดีกับนางอ่ะเอาง่ายๆ ทีนี้เรามาดูกันว่า skill ที่1มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดทีละอย่างแล้วก็มาเปรียบเทียบกันเนาะโอเค เริ่มมาคือลงมามีผลทันทีทุกๆ20วินาทีในระยะเวลา30วินาที แค่เริ่มต้นมามันก็เปลี่ยนแล้วอะจากของเดิมที่ว่ามันมีแค่ลงมามีผลทันทีเนาะ แต่อันใหม่เนี่ยคือ มันลงมามีผลทันทีแล้วก็มี skill ทุกๆ20วินาทีเนาะเริ่มทำงานตั้งแต่ทุกๆ20วินาที ในระยะเวลา30วินาที อันนี้หมายความว่าไงหมายความว่า นางอ่ะจะเป็นคิงสายบู๊เต็มที่แหละก็คือสามารถยืนแช่ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอ่ะอยากจะเร่งความเร็วก็ต้องถอนนางแล้วก็มาลงใหม่อะไรเงี้ย อันที่ปรับใหม่คือทำให้มันเล่นง่ายขึ้นเยอะเพราะตัวนางเดิมทีอ่ะ มันมีบทบาทแค่บู๊อย่างเดียวไม่ก็ซับไปเลยแต่เนี้ยนางสามารถ ทำควบคู่กันได้ไม่ว่าจะบัฟเร่งความเร็วให้ อะไรก็ตามหรือว่าจะบู๊อะไรก็ตามอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น มา เอฟเฟกต์แรกคือทำการ buff เร่งความเร็วให้ กองกำลังบริทาเนีย 1.7 เท่า แล้วก็ รวมถึง สามารถเก็บเกจ skill ในแม่เฟรมเพิ่มได้อีก1เกจนะครับ ซึ่งอันเนี้ยดีกว่าของเดิมเยอะ ของเดิมอ่ะคือ buff เร็วความเร็วให้แค่คนในกองทัพวิทเนีย ก็คือพวกกินด้าไนท์พวก แนวเปล่าพวกอะไรเงี้ยถึงจะได้ buff แล้วแมรี่เบลไม่ได้ เพราะว่าแมรี่เบลไม่ได้ใช่คนของกองทัพไงเป็นราชวงศ์แต่ว่าอันใหม่เนี้ยคือมันดีมากเว้ย กองกำลังบริเตเนียมันคือเหมารวมว่ามีอะไรบ้าง มีราชวงศ์บริเตเนียกอง ราชวงศ์บริเตเนีย กองทัพบริเตเนีย แล้วก็มีเรื่องของพวกกินด้าไนท์ ภาคีอัศวินดำเอ้ยภาคีไม่เกี่ยวขอโทษภาคีไม่เกี่ยว ภาคีอัศวินกินด้าอะไรพวกเนี้ยไอ้ที่มันอยู่ฝั่งบริเตเนียทั้งหลายอ่ะมันจะอยู่กลุ่มนี้หมด เพราะงั้นเนี่ย มันทำให้ตัวนางตีเร็วขึ้นด้วย มันเป็นเรื่องที่ดี เพราะข้อเสียของนางในเวอร์ชันก่อนอ่ะที่ผมทดลองเล่นแล้วรู้สึกได้คือนางยิงช้ามากๆเว้ย <laughs> ยิงแบบโคตรช้าเลยอ่ะแต่การที่ตัวนี้มันมี skill เร่งความเร็วแล้วปรับค่า interval ให้น้อยกว่า น้อยกว่า 1,000 อ่ะมันทำให้ตีไวขึ้นเยอะ คือชนิดที่มันเร็วอ่ะคือเร็วมากๆเว้ย เพราะเท่าที่ผมเล่นนอกรอบมานะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อ่ะต่อมาคือ ทำการกวาดศัตรูที่อยู่ในระยะ5เป้าหมายด้วยพลังโจมตีคูณ6เท่า แล้วก็มี damage ตายตัวอีก 18,000 อ่ะไอตรงเนี้ยทุกคนเห็นคำว่า skill ไหมที่เป็นคำว่า กำจัด5เป้าหมาย ที่อยู่ในระยะ ด้วยพลังโจมตีคูณ6เท่าไอตรงนี้แหละ6เท่าเนี่ยที่มันจะมีผลตอนเพิ่มพลังของผลความแรงของ skill ผมเพิ่งมา get ตอนที่ทดลองเล่นแมรี่เบลนี่แหละว่าอ๋อ ตอนแรก skill ในที่นี้ผมก็คิดว่ามันจะมีผลแค่ skill ในแม่เฟรมเว้ยแต่ไม่ใช่ <laughs> มันจะมีผลทั้ง skill นักบินแล้วก็ไอ้ skill ในแม่เฟรมที่มันเป็นเพิ่มพลังกี่เท่าก็ว่ากันไปอ่ะ ประมาณนั้นโอเคของเดิมอ่ะคือมันจะมีผลเฉพาะตอนที่ลงมาแล้วเท่านั้นนึกออกไหม แต่เนี้ยมันมีผล ในตอนที่ลงมาแล้วก็มีผลทุกๆ20วินาที ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีเว้ยมันทำให้แมรี่เบลกำจัดศัตรูได้ไวขึ้น ในตอนที่ skill ทำงานนึกออกไหมไม่ว่าจะยิงธรรมดาก็ดีหรือว่าจะกวาดศัตรูด้วยผล skill มันก็ดีหมดอ่ะ หรือจะใช้ถ้าไม่ตายเก็บก็ยังดีมันทำให้นางดีขึ้นเยอะอ่ะ เพราะว่า skill 2มันมีผลด้วยไง เพราะ skill 1อ่ะยิ่งนางกวาดศัตรูเยอะ skill 2ก็จะยิ่งดีขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill 2กันมา skill 2เนี่ยคือ ทุกๆครั้งที่กำจัดศัตรูได้1เครื่อง 1 เป้าหมายนะฮะ ก็จะทำการชาร์จเกจ skill Nightmare Flame ให้ตัวเอง 32.5% ดีกว่าของเดิมนิดหน่อย เพราะว่าของเดิมอ่ะมันเพิ่มแค่ 30% 30% เว้ย ก็คือ กว่าศัตรู3เครื่องก็จะได้แค่ 90% นึกออกไหม แต่ว่าอันเนี้ยกว่าศัตรู3เครื่อง 32.5% 3 ครั้งได้เท่าไหร่ เกือบ 97% แน่ อีกนิดเดียวก็จะตันแล้วอ่ะ <laughs> อีกนิดเดียวจะตันแล้วอ่ะ แล้วลองคิดดูดิ ทำไมมันไม่ให้สัก 40% ไปเลยวะ <laughs> แต่ก็ช่างมัน ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีเนาะ แล้วก็รวมถึงมันจะมีเริ่มเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มผล skill ให้แรงขึ้น 1.75 วินาที 35% ก็คือไอ้ตรงนี้แหละที่ผม กำลังพูดในช่วง ที่ผ่านมาที่ว่า ผล skill อ่ะมันจะเพิ่มในส่วนที่ว่า เพิ่มพลังโจมตีคูณกี่เท่า แล้วก็กวาดศัตรูในระยะ กี่เครื่องตามด้วยคูณพลังโจมตีกี่เท่าอะไรแบบเนี้ยมันจะเพิ่มตรงนี้แหละ 35% ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ stack ไปเรื่อยๆประมาณเต็มที่แล้วแต่ที่กำหนด 35% ส่วนมากจะ stack ได้ประมาณ3ครั้ง มันจะไม่เท่ากับพวกเปอร์เซ็นต์น้อยๆอ่ะเปอร์เซ็นต์น้อยๆก็จะเพิ่มเยอะกว่าหน่อยนึง ตอนที่ผมทดลองไม่ว่าจะเป็นลูรุช ตัวใหม่นะแล้วก็แมรี่เบลตัวใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน โดยรวมอ่ะผมชอบแมรี่เบลตัวใหม่นะมันปรับใหม่แมรี่เบลปรับใหม่ถือว่า เล่นง่ายเล่นได้ทุกทีมจากเดิมที่ว่าเอามาเล่นขำๆอย่างเดียวที่เป็นด่านเวเดียวศัตรูเยอะๆแล้วก็เอามาสาดเล่นๆแล้วก็ Unlimited Blade Burst ก็ ใช้ทำไมตายต่อเนื่องอย่างไม่มีวันหมดสิ้นสักทีอันนี้ยิ่ง broken หนักกว่าเดิมพูดตรงๆนะ จากเดิมที่ broken อยู่แล้วถึงแม้ผมจะไม่ค่อยได้หยิบใช้ในช่วงหลังนะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยน่าจะหยิบเอามาใช้บ่อยขึ้นเพราะว่า นางทำได้2หน้าที่อย่างที่บอกไปคือเอามาบู๊ก็ได้หรือว่าเอามาเล่นความเร็วให้ทีมฝั่งบริเตเนียก็ได้ ซึ่งนางจะเล่นบู๊ไปเลยก็ได้หรือว่าเอามาซับควบคู่กันก็ได้ เพราะงั้นเนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายทีมเว้ยไม่ว่าจะเป็นทีมฝั่งบริเตเนียอย่างที่บอกแล้วก็มีทีมฝั่งลูรุสที่ว่า ลูรุส only อ่ะ เพราะว่าลูรุสเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนของราชวงศ์ใช่ไหมก็เลยจะทำให้ลูรุสทุกตัวได้รับอานิสงส์เรื่องเร่งความเร็วด้วยแล้วก็เก็บเกจทำให้ตายเพิ่มอีก ซึ่งมันทำให้เล่นได้หลากหลายมากขึ้นก็ถือว่าโอเคเลยโอเคมากๆแมรี่เบลเนี่ยผมว่าผมยังไม่ได้ดู tier แอมบิเดียนะว่าได้เท่าไหร่ น่าจะได้ประมาณ SS หรือไม่ก็ SS บวกมั้งเดานะ แต่จากที่ ผมลองเล่นเนี่ยผมอยากจะให้ 3S อยู่หรอกแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกเราขนาดนั้น ก็น่าจะประมาณ SS บวกเต็มที่ ส่วนยูเฟเมียเนี่ย ผมขอพูดถึงนิยามของตัว Special Type นิดหนึ่ง Special Type อ่ะผมเคยให้นิยามประมาณว่ามันเป็นการผสม ความเป็น unique ของแต่ละ type มายำกันน่ะนึกออกไหม ก็คือแล้วแต่ทีมงานจะ รังสรรค์เลยว่าตัวเนี้ย skill จะเป็นยังไงจะเทพไปเลยหรือจะกากไปเลย อะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมแต่ว่าในความรู้สึกครั้งแรกที่ผมเล่นยูฟี่เมื่อคลิปที่แล้วนะผมรู้สึกว่ายูฟี่มันค่อนข้างจะไม่สุดเลยอะสักทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปลด stealth หรือ stealth ให้ตัวเองหรือว่าจะ stun ก็เหมือนยังไม่สุดเท่าไหร่ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill ก่อนแล้วเราค่อยว่ากันมา skill ที่1คือลงมามีผลทันทีทุกๆ20วินาทีในระยะเวลา20วิ ทำการ buff ให้ตัวเองอยู่ในสถานะหมอกดำ stealth นะฮะ ก็ถือว่ายังดีกว่าไม่มีเนาะก็คือมันก็มีอยู่แล้วอะของเดิม ทำให้ตัวเองไม่ถูกล็อกเป้าเวลาถูกโจมตี หมายถึงไม่ถูกล็อกเป้าถ้าไม่โดนบล็อกอ๋อแบบเดียวกับ ออเฟอุสแล้วก็ลูสนันลัมใช่ไหมก็คือนางอาจจะมี2แบบหมอกดำแล้วก็ไม่ถูกล็อกเป้าถ้าไม่โดนขวางทางอะไรแบบนี้ ก็คือนางจะไม่มีวันถูกโดนโจมตีอ่ะก็ถือว่า safe zone ดีsafe zone เพิ่มขึ้นดีแต่ว่า เดี๋ยวอ่านต่อไปแล้วกัน ทำการ buff หมอกดำให้กับพันธมิตรที่อยู่ในระยะ3เป้าหมาย ก็คือแจก buff หมอกดำให้พันธมิตรที่อยู่ในระยะ3เป้าหมายโอเค แล้วก็ทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ โจมตีของนาง ก็คือศัตรูที่อยู่สถานะหมอกดำเนี่ยโดนปลดทันที ก็คือคลายหมอกดำได้อ่ะก็ไม่ต่างจากของเดิม เพิ่มเติมแค่มีหมอกดำให้ตัวเองแล้วก็หมอกดำให้เพื่อนใช่ไหมแล้วก็มี ไม่โดนล็อกเป้าอ่ะประมาณนี้ไม่โดนล็อกเป้าแล้วก็ มีเรื่องของ คลายหมอกดำให้อันนี้คลายหมอกดำของเดิมมันมีอยู่ สรุปคือเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆแต่ว่า เดี๋ยวเรามาอ่าน skill ที่2กันดีกว่า skill ที่2ทุกครั้งที่โจมตี5เป้าหมาย ก็จะทำการ stun ศัตรูที่อยู่ในสถานะหมอกดำ3วินาที แล้วก็ ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะโจมตีของนาง จะถูก stun 6วินาที ก็ stun อยู่แต่ว่า มันมีเรื่องของนอกระยะแล้วก็ ในระยะเนาะ ทั้ง map เนี่ยคือต้องเป็นศัตรูหมอกดำซึ่งมันค่อนข้าง fix ด่านอยู่ คือศัตรูที่ไม่ได้คุมหมอกดำทั้งหลายอ่ะถ้าเป็น challenge เมื่อก่อนอ่ะมันอาจจะ easy ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเป็น challenge ที่เมื่อก่อนที่ว่ามีหมอกดำอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ easy ง่ายกว่าเดิมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วไง เพราะว่าเขาเปลี่ยน challenge ไปทุกอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวครบรอบเกมมันก็เปลี่ยนอีกอ่ะ เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่ อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เธอเกิดมาช้าไป ปรับมาช้าไปเอาง่ายๆถ้าเกิดปรับเร็วในช่วงที่เป็น challenge หมอกดำอ่ะมันจะดีมากเว้ยเป็นตัวที่ เล่นง่ายเลยแล้วก็ stun ทั้ง map อะไรอย่างเงี้ยดีมากเว้ยแต่ว่านั่นแหละมันเธอเกิดมาผิดยุค <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วรู้สึกว่ามันไม่สุดทางในความรู้สึกนะเหมือนจับกลางอ่ะทำงานได้ทุกอย่างแต่ว่าไม่สุดทาง แล้วค่าพลังโจมตีมันไม่น่าใช้อ่ะเพราะว่าโจมตีแค่600ก็คือเอามายิงได้แต่ว่าไม่ได้ยิงแรงขนาดนั้นต่อให้ได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีแบบ เพิ่มทั้งราชวงศ์เพิ่มความเร็วให้ราชวงศ์อะไรเงี้ย ก็อาจจะช่วยไม่ได้มากเท่าไหร่อาจจะช่วยเรื่อง stun เนี่ยแน่ๆถ้าโจมตีครบ5ครั้งแต่ยังรู้สึกมันเยอะไปอยู่ดีอะ ในเมื่อ เป็นตัว limit ทั้งทีนะ ผมรู้สึกว่ามันควรจะ ลดหน่อยให้เหลือสัก3ไม่ก็2อ่ะกำลังดีแต่ไม่ใช่ว่าพอเป็น5แล้วเนี่ย มันรู้สึกว่า มันยากอ่ะถ้าเกิดตัวยูเฟเมียไม่ได้ขับหุ่นโจมตีไกลๆอะนะ มันเลยรู้สึกว่ามันยากอยู่ดีอ่ะ แบบอาจจะต้องขับหุ่น sniper หรือว่าเอาหุ่นที่ระยะยิงกว้างๆโกงๆไปเลยอ่ะซึ่ง ถ้าใครเป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อยไม่ค่อยน่าปั้นอ่ะในความรู้สึก ถ้าเทียบเท่ากับแมรี่เบลแล้วแมรี่เบลยังน่าปั้นกว่า โดยรวมนะ แมรี่เบล คุ้มกับค่าเพชรที่สุ่มไปสำหรับผม ส่วนยูเฟเมียเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวยูฟี่อ่ะยูฟี่แว่นเนี่ย มันไม่สุดทางอ่ะ ยกเว้นเอามาเล่นทีม challenge พวก หมอกดำ challenge ราชวงศ์หรือว่า ด่านไอ้นี่ก็ได้ด่าน จำลองปรับปรามหัวร้อนอ่ะ ที่ด่านแบบ ระดับง่ายๆเอามาเล่นได้อยู่นะแบบ ศัตรูมาน้อยๆศัตรูมาเวเดียวก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ว่านั่นแหละ ด่านไหนที่มีหมอกดำเยอะนางจะเฉิดฉายมากใช่ๆประมาณนั้น
相応の報いを受けてもらおう。
สองเครื่อง สองเครื่องเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ วางตรงนี้เนาะ
来なさい。もっとやれるはずです。
อันนี้คือผมความเร็ว1คูณ1พอจะได้เห็นความต่าง คือมันยิงเร็วมากเว้ย แล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้ว ส่วน ตัวของ นี่ตัวของตัวนี้เนี่ย ต้องลองโจมตีครบ5ครั้งก่อนอ่ะ เดี๋ยวผมลองปล่อยไปเลย
もっとやれるはずです。
大変、すぐに状況を確認してください。
2อ่ะเนี่ย อันนี้คือโจมตี2ครั้งนะ 3 4
私にできることを。
นี่สตัน ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเอาไปวางจุดต
守りたいんです。
รงที่มันเป็นไอเนี่ย จุดที่ศัตรูเกิดอะ แล้วตัวนางอะ มันมีข้อเสียตรงเรื่องพลังโจมตีน้อยอะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันต้องโจมตีหลายฮิตหน่อยอะ
大切な人を私にできることを。
ยูฟี่แอบจะต้องปั้นเวลเก่าๆบอกว่าผมว่าไม่กล้าเสี่ยงใช้จี้ว่ะ แต่ว่าตัวของแมรี่เบลอะดีแหละ
噂以上のお力、お見事です。
英雄公女の名に恥じぬように。
最後の指令になる。
ด่านเมื่อกี้มันยังรู้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
生きろ。それが全てだ。
เดี๋ยวเรามาดูด่านพวกนี้ จริงๆวางแมรี่เบลตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้หมด แต่ผมจะลองไอ้นี่ดู วางแมรี่เบลตรงไหนดี อันนี้พอไปวับไปวาได้ แต่ เดี๋ยวดูก่อน มันจะกลายเป็นจุดเดียวหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ ต้องวางจุดนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมวางดู
来なさい。
และ skill ของแมรี่เบลทำงานที่ว่าลงมามีผลทันทีเนาะ ก็เพิ่มพลัง1ครั้งแล้ว เดี๋ยวผมลอง ไปเรื่อยๆ อ่ะ นี่ศัตรูยังไม่ถึงระยะไง ครั้งที่2 7,000 อ่ะ เดี๋ยวนี้มันมีขึ้นข้อความด้วยนะว่าศัตรูไม่อยู่ในระยะแล้วใช้ทำให้ตายไม่ได้ ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่บอกมือใหม่ได้ดีนะ
もっとやれるはずです。
มันน่าจะตันได้แค่3ครั้งเต็มที่ เพราะว่าได้ 8,274 อ่ะ แต่ทุกคนเห็นไอ้ตรงตัวแดงๆตรง skill ไหม ที่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูอ่ะ มันจะเพิ่มไปมาเรื่อยๆทีละ 35% ใช่ป่ะ มันก็เลยทำให้ผม get แล้วว่า โอเค ไอ้เพิ่มผล skill อ่ะ มันไม่ได้เพิ่มผล skill ในแม่เพียงเดียว มันเพิ่มผล skill นักบินด้วยที่เป็นสาย กำจัดศัตรูด้วยกี่เครื่องอ้าวด้วยพลังโจมตีคูณกี่เท่าก็ว่ากันไปตามนั้น โอเค เดี๋ยวผม
やれるはずです。
ไอ้นี่ด้วยดีกว่า มา
ここは慎重に。
นี้แจกหมอกดำให้ตัวข้างๆได้
もっとやれるはずです。もっとやれるはずです。
ผมว่ายูเฟเมียถ้าเอามาขับหุ่นเทพๆอ่ะ
もっとやれるはずです。
มันก็น่าจะมีประโยชน์อยู่
もっとやれるはずです。
จากที่ผมแบบ
もっとやれるはずです。
ปรามาสไว้นะ ว่า ดูจากกรรมไปหน่อย
もっとやれるはずです。
มีหมอกดำมาแสดงว่า
もっとやれるはずです。
ไอ้แต่ละด่านเนี่ย มันบังคับให้เล่นยูเฟเมียชัวร์ยูเฟเมียแว่น
私にできることを。
หรือแต่ถ้าเกิดใครมีไอ้เนี่ย ไอ้ซีออทิเกียเล่นง่ายกว่า เชื่อผมเถอะ
もっとやれるはずです。もっとやれるはずです。もっとやれるはずです。
เนี่ยศัตรูที่อยู่ในระยะจะโดนคายหมอกดำด้วย ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ด้วยความที่ยูเฟเมียเป็นคนของราชวงศ์ใช่ปะ
私にできることを。
ก็จะได้อานิสงส์เรื่องเร่งความเร็วด้วย
もっとやれるはずです。
ก็เลยทำให้ตีเร็วขึ้น
素晴らしい戦いでした。
守られてばかりの公女ではありませんから。
โอเค ก็มันเป็นตัวแค่ตัวที่เหมาะกับด่านหมอกดำอย่างที่บอกอะตัวยูเฟเมีย เอาเป็นว่าโดยรวมคือ ทั้งคู่ดีแหละ แต่แมรี่เบลมันเกินหน้าเกินตาไปนิดหนึ่งไง แล้วก็ตัวของยูเฟเมียแว่นมันเฉพาะทางไปหน่อย ในความรู้สึกนะ คือถ้าจะบอกว่าเอามา stun ทั้ง map มันก็ได้แหละ แต่อาจจะได้แค่เฉพาะที่ว่า หมอกดำ only อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นในระยะคือได้หมด ก็ถือว่ามันได้ดี มันมีข้อดีข้อเสีย โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ